สลับแทงด้วยเข่าซ้ายครับคูก้า กระแทกเข่าซ้ายเข้าไปอีก ก็การนั้นอาวุธมีกรรมการแยกออกมา ปีละพงคงทน แข่งยาวๆครับ ก็เดี๋ยวหนึบเลยครับ ยังตีกันไม่ได้กรรมการจึงช่วยแกะออกมา วันนั้นที่เสริมสังวันนี้ ตรงนี้ครับ เวทีมวยรถสวยจ่าเจต จักราช วัดระยะนะครับ คูก้า สิบแสนจับนายคูก้าคืนเขาใช้โครง ยังสอดในไล่แขนกรรมการแยกออกมา ยังสร้างจังหวะโอ้โหวัดระยะด้วยแข้งขวาครับคูก้า
ดีครับ
ยังบิดบิดครับขวางหน้า คูก้าแม่กรรมการแยกออกมา เตะขวาทีบขวา
ครับ
สิบแสนถึงตัวสับด้วยศอกกึ่งหมัดกึ่งศอกแล้วครับ เดินเข้ามาโดนแข้งขวา สิบแสนต่อยหมัดขวาครับแม่ ตามผลงานเลยครับ ต้องยกกาดสูงสวมหมวกกันน็อกโตด้วยแข้งขวามาคูก้ากระแทกหมัดแยบซ้าย เจาะยางขว้างกระจกมาแล้วโอ้ยคอมเม็ดนี้ครับโอ้โห หล่นเลยครับกรรมการต้องนับ นับถึงแปดครับสู้ต่อ หมัดแม่นโอ้โหโดนเตะถึงก็กระเด็นแล้วโอ้แข้งที่สอง จิ้มหมัดเข้าไปโอ้เกมจบเลยครับ